แดดร่มลมตกที่เรือนปั้นหยาหลังงามริมน้ำเจ้าพระยา ขุนวิจิตรชายหนุ่มรูปงามราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดกำลังนั่งเอกเขนกให้บ่าวเค้นนวดขาอย่างสบายอารมณ์ เขามีใบหน้าคมสันและในตาหวานเชื่อม ที่ใช้หว่านเสน่ห์จนผู้หญิงทั้งพระนครต่างพากันละเมอหา แต่ภายใต้หน้ากากสุภาพบุรุษนั้น กลับซ่อนสันดานปลิ้นปล้อนเอาตัวรอดไปวันๆ ขุนวิจิตรไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวมามากนัก นอกจากยศถาบรรดาศักดิ์จอมปลอมที่ใช้หลอกกินไปทั่ว จนกระทั่งเขาได้แต่งงานกับแม่หญิงดวงแข ลูกสาวเพียงคนเดียวของเจ้าของโรงบ่อน ผู้มีเงินถัง ดวงแขเป็นผู้หญิงเก่งและเด็ดขาด แต่นางกลับพ่ายแพ้ต่อคารมหวานหูของผัวรัก แม่ดวงแขจ๊ะ พี่ต้องกราบขอโทษเจ้าจริง ๆ ที่ช่วงนี้ต้องห่างเหินไปบ้าง งานราชการทางหัวเมืองเหนือน่ะ มันรัดตัวเสียเหลือเกิน ขุนวิจิตรเอ่ยพลางกุมมือนุ่มของเมียหลวงมาแนบแก้ม พี่วิจิตรจะไปอีกแล้วหรือเจ้าคะ เพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วันเอง เงินทองที่น้องให้ติดตัวไปคราวก่อนยังไม่พอหรือไร ดวงแขถามด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตามีความน้อยใจลึกๆ โถน้องหญิง พี่น่ะตัวคนเดียว ไร้ญาติขาดมิตร มีเพียงเจ้าเป็นยอดดวงใจคนเดียวเท่านั้น ถ้าพี่โกหกขอให้ฟ้าผ่าพี่เดี๋ยวนี้เลย ขุนวิจิตรตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ จนดวงแขใจอ่อนระววย น้องเชื่อพี่เจ้าค่ะ พี่วิจิตรคงเหนื่อยมามาก เข้าบ้านเถอะเจ้าค่ะ น้องเตรียมน้ำพริกปลาทูของโปรดพี่ไว้แล้ว ในขณะที่ละออเดินนำเข้าบ้าน ขุนวิจิตรลอบหยิบถุงเงินของดวงแขออกมาดู พลางยิ้มย่องในใจ อีโง่ดวงแขเอ๋ย เงินมึงนี่แหละที่จะเลี้ยงเมียสาวของกู และไอ้หน้าโง่ละออ ก็จะปรนนิบัติกูเหมือนราชาโง่ๆคนหนึ่ง เขาคิดด้วยความลำพองใจในความฉลาดของตัวเอง แต่ในเรือนไม้หลังเล็กคืนนั้น ความลับเริ่มส่อแวววุ่นวาย เมื่อละออเอ่ยขึ้น พี่วิจิตรเจ้าคะ ถ้าพี่เป็นพ่อค้าพเนจรจริง ๆ ทำไมผ้าเช็ดหน้าที่ติดตัวพี่มาถึงมีรอยปักชื่อขุนวิจิตรล่ะเจ้าคะ น้องเห็นตอนซักผ้า ขุนวิจิตรชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน อ๋อ นั่นน่ะของขุนท่านหนึ่งที่พี่ไปช่วยงานเขามา เขาให้เป็นรางวัลนะจ๊ะ ละอออย่าไปใส่ใจเลย แต่พักหลังมานี่พี่ดูมีเงินทองใช้สอยผิดกับพ่อค้าทั่วไปนะเจ้าคะ มีทองเส้นเขื่องให้ละออด้วย พี่ไปทำอะไรอันตรายมาหรือเปล่า ละออยังคงซักด้วยความห่วงใย พี่บอกว่าหามาได้ก็คือหามาได้สิมึง อย่ามาช่างซักช่างถามนักเลย กูรำคาญ ขุนวิจิตรเผลอตวาดออกมาจนละออสะดุ้งตัวสั่นน้ำตาคลอ น้องขอโทษเจ้าค่ะพี่ น้องแค่เป็นห่วง ขุนเดชเห็นเมียน้อยร้องไห้ก็รีบเปลี่ยนสีหน้า เข้ามากอดปลอบ พี่ขอโทษจ้ะละออ พี่แค่เครียดเรื่องค้าขาย พี่รักเจ้านะจ๊ะ อย่าโกรธพี่เลย เขาใช้คารมลวงหลอกกลบเกลื่อนรอยร้าวไปได้อีกครั้ง แต่ในใจขุนวิจิตรเริ่มกระวนกระวาย เพราะเขารู้ดีว่าโลกสองใบที่เขาสร้างขึ้นด้วยคำโกหกคำโตนั้น มันเริ่มจะหมุนมาชนกันเข้าสักวัน เงินของเมียหลวงที่ใช้เลี้ยงเมียน้อย และคำลวงที่ให้ไว้กับทั้งสองฝ่ายกำลังเริ่มทำงานเหมือนกับระเบิดทิมเวลาที่รอวันปะทุ ขุนวิจิตรนอนมองเพดานไม้ในกระท่อมของละออ พลางคิดถึงความสบายบนเรือนของดวงแข เขาอยากเก็บไว้ทั้งสองคน คนหนึ่งให้เงิน อีกคนให้กามารมณ์ โดยไม่สนเลยว่าหัวใจของผู้หญิงทั้งสองคนนั้นจะต้องแหลกสลายเพียงใด เมื่อความจริงปรากฏ ใครจะไปสนล่ะ ในเมื่อกูยังเสวยสุขได้แบบนี้เรื่อยๆ เขาพึมพำเบาๆ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไร โดยไม่รู้เลยว่าสายตาของดวงแขที่พระนครนั้น เริ่มมีความระแวงสงสัยที่น่ากลัวแฝงอยู่ และไฟแห่งความหึงหวงของเมียหลวงกำลังจะแผดเผาเขาในไม่ช้า
ความกะล่อนของขุนวิจิตรดูเหมือนจะทำงานได้ดีเกินคาด แต่ความสบายที่ได้มาบนความหลอกลวง กลับเริ่มทำให้เขาเหนื่อยหอบเหมือนหมาหืดขึ้นคอ ทุกกึ่งเดือนเขาต้องแต่งเรื่องมุสาเพื่อสลับตัวไปมาระหว่างเมืองหลวงกับดอนพิกุล แม่ดวงแขจ๊ะ เงินห้าช่างที่เจ้าให้พี่มาคราวก่อน พี่เอาไปลงกับสัมปทานป่าไม้ที่เมืองตากหมดแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้กำไรยังไม่เห็นผล แต่พี่ต้องรีบขึ้นไปคุมคนงาน เดี๋ยวพวกมันจะโกงเราซะหมด คุณวิจิตรแซงทำหน้าเคร่งขรึม ขณะเก็บเสื้อผ้าใส่หีบอยู่บนเรือนปั้นหยา ดวงแขจ้องมองผัวด้วยสายตาเย็นเยียบ พลางเคี้ยวหมากคำโต ค้าไม้อะไรของพี่ ทำไมไม่มีบัญชี ไม่มีสัญญามาให้ฉบับดูบ้างล่ะเจ้าคะ เห็นมีแต่หอบเงินออกไป แล้วก็กลับมามือเปล่าทุกที ดวงแขดักคอด้วยน้ำเสียงที่ทำเอาขุนวิจิตรเสียวสันหลังวาบ โธ่ดวงแข พี่ทำเพื่ออนาคตของเราทั้งนั้น ถ้าพี่รวยขึ้นมา เจ้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคุมโรงบ่อนเองไงจ๊ะ เชื่อใจพี่เถอะนะ เข้าปรีเข้าไปบีบนวดไหล่เมียหลวงอย่างเอาใจ จนดวงแขยอมใจอ่อนส่งถุงเงินให้ก้อนใหม่ ก็ได้เจ้าค่ะ แต่ถ้าคราวนี้พี่หายไปนานเกินครึ่งเดือน น้องจะส่งคนไปตามถึงเมืองตากจริงๆด้วย คุณวิจิตรยิ้มแห้งๆ ก่อนจะรีบแจวเรือออกจากท่า มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านดอนพิกุลทันที เมื่อถึงเรือนไม้หลังเล็กที่เขาใช้พรางตัวเป็นพ่อค้า ละออวิ่งออกมารับด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวผิดปกติ พี่วิจิตร พี่หายไปคราวนี้ร่วมเดือน ละออนึกว่าพี่ถูกโจรป่าฆ่าตายเสียแล้ว ละออสะอื้นกอดเอวผัวแน่น พี่ต้องคุมกองเกวียนไปขายเครื่องเทศถึงแดนไกลนู่นนะจ๊ะละออ เพื่อจะได้เงินทองมาเลี้ยงเจ้าให้สบายไง เขาโกหกคำเดิมๆ พลางหยิบผ้าสบายราคาแพงที่ซ่อนไว้มาส่งให้ ละออไม่ได้อยากได้สบายหรอกเจ้าค่ะพี่วิจิตรละอออยากบอกพี่ว่าละออท้องได้สองเดือนแล้วเจ้าค่ะ คำพูดของละออเหมือนฟ้าผ่าลงกลางกระบาลขุนวิจิตรเขาอึ้งไปครู่ใหญ่ในใจคิดเพียงว่าชิบหายแล้วถ้าอีเมียหลวงรู้เข้ากูตายแน่แต่ปากกลับต้องพูดหวานปลอบ จริงเหลือละออพี่ดีใจเหลือเกินจ้ะแต่น้องหญิงจ๊ะตอนนี้พี่ยังตั้งตัวไม่ติดพี่อยากให้เจ้าพักผ่อนอยู่ที่นี่ไปก่อนนะ ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะพี่วิจิตรในเมื่อเราจะมีลูกกันแล้วพี่ควรพาละออไปกราบญาติผู้ใหญ่ของพี่ที่เมืองหลวงบ้างละอออยากรู้ว่าบ้านเกิดพี่เป็นยังไงพี่บอกว่าพี่เป็นกำพร้าแต่พี่คงมีพี่น้องบ้างใช่ไหมเจ้าคะ ละออถามด้วยสายตาคาดหวัง คุณวิจิตรเหงื่อตกพลางปัดรำคาญ บ้านพี่มันยากจนลำบากนักละออเอ๋ยอย่าไปเห็นให้ปวดใจเลยพี่สัญญาว่าถ้าค้าขายงวดหน้าได้กำไรดีพี่จะพาเจ้าไปเมืองหลวงแน่นอน ในขณะที่เขากำลังสับรางกล่อมเมียน้อยอยู่นั้นที่เมืองหลวงดวงแขกลับกำลังนั่งฟังรายงานจากอีเจิมบ่าวคนสนิทด้วยความแค้น คุณหญิงเจ้าคะเจิมเห็นกับตาจริงๆเจ้าค่ะตอนที่เจิมไปธุระที่ตลาดต่างเมืองเจิมเห็นท่านขุนเดินโอบผู้หญิงสาวชาวบ้านท่าทางสนิทสนมกันมากไม่ได้เห็นไปคุมคนงานตัดไม้อย่างที่อ้างเลยเจ้าค่ะ ดวงแขกำหมัดแน่นจนเล็บแทบฝังลงในเนื้อ อีเจิมมึงแน่ใจนะว่าใช่พี่วิจิตร แน่เสียยิ่งกว่าแน่อีกเจ้าค่ะขุนทรงองค์เอวแบบนั้นไม่มีใครเหมือนท่านขุนหรอกเจ้าค่ะ ดวงแขนิ่งไปอึดใจใหญ่ก่อนจะแค่นหัวเราะออกมาอย่างน่ากลัว ฮึ ค้าไม้ในป่าลึกงึ้นเหรอที่แท้ก็ไปมุดหัวอยู่ในร่องสวาทอีชาวบ้านนั่นเองมึงกล้าดีนักนะพี่วิจิตรใช้เงินกูไปเลี้ยงอีเมียน้อย คุณวิจิตรกลับมาถึงดอนพิกุลอีกครั้งในวันต่อมาละออยังคงอ้อนวอนเรื่องไปเมืองหลวงไม่หยุด พี่วิจิตรเจ้าคะละออแพ้ท้องหนักนักอยากไปอยู่ใกล้ๆพี่พี่อย่าทิ้งละออไว้ที่นี่คนเดียวเลยนะเจ้าคะ มึงจะอะไรนักหนาอีละออกูก็บอกแล้วไงว่างานเยอะมึงเนี่ยอยู่ที่นี่ก็สบายแล้วเงินทองกูก็ให้ใช้ไม่ขาดมือมึงจะไปเมืองหลวงให้ลำบากทำไม เขาตวาดเสียงแข็งจนละออตกใจน้ำตาร่วง พี่เปลี่ยนไปนะเจ้าคะพี่วิจิตรพี่ไม่เคยตวาดละออแบบนี้เลยหรือว่าพี่มีความลับอะไรซ่อนละออไว้เจ้าคะ ขุนวิจิตรชะงักพลางเปลี่ยนน้ำเสียง พี่ขอโทษจ้ะละออพี่แค่เหนื่อยพี่รักเจ้านะพี่จะรีบจัดการงานแล้วมารับเจ้าแน่นอน เขาพร่ำคำลวงสุดท้ายก่อนจะรีบเผ่นกลับเมืองหลวงโดยไม่รู้เลยว่าภัยพิบัติกำลังมาเยือน เมื่อเขาก้าวขึ้นเรือนปั้นหยาดวงแขนั่งรออยู่หน้าหีบเงินด้วยใบหน้าที่นิ่งสนิท กลับมาแล้วหรือเจ้าคะพี่วิจิตรค้าไม้คราวนี้ได้เงินทองกลับมาบ้างไหม
ยังเลยจ้ะดวงแข มีปัญหาเรื่องคนงานนิดหน่อย คราวนี้พี่อาจจะต้องขอเงินเจ้าเพิ่มอีกสักหน่อยนะจ๊ะ คุณวิจิตรพูดหน้าด้านๆ ดวงแขยิ้มเหี้ยมพลางหยิบผ้าสบายผืนหนึ่งขึ้นมา แล้วผ้าสบายผืนนี้แหละเจ้าคะ พี่ซื้อไปฝากใคร เจอมันเห็นพี่ถือจิตมือไปตอนที่อยู่ตลาดต่างเมือง คุณวิจิตรหน้าซีดเป็นไก่ต้ม อ๋อ พี่ พี่ซื้อมาฝากเจ้านั่นแหละดวงแข แต่พี่หาไม่เจอ นึกว่าทำหล่นหายไปแล้ว พี่อย่ามาตลบตะแหลงกับน้องเลยเจ้าค่ะ น้องรู้หมดแล้วว่าพี่ไปซุกเมียไว้ที่ไหน ดวงแขตบโต๊ะดังปัง จนขุนวิจิตรทรุดเข่าลง ดวงแข ฟังพี่ก่อน พี่ถูกอีผู้หญิงนั่นมันหลอกล่อ พี่ไม่ได้ตั้งใจ คุณวิจิตรเปลี่ยนโหมดอ้อนวอนขอชีวิตทันที ถูกหลอกจนมันท้องงั้นเหรอ พี่นี่มันชั่วช้าเกินคนจริงๆ ใช้เงินเมียไปชุบเลี้ยงเมียน้อย คุณวิจิตรน้ำตาคลอเบ้า แสร้งทำเป็นสำนึกผิด พี่ผิดไปแล้วดวงแข พี่จะไปจัดการอีละออให้มันจบจบไป พี่จะให้มันทำแท้งแล้วไล่มันออกไปจากชีวิต พี่รักเจ้าคนเดียวนะดวงแข ดวงแขจ้องหน้าผัวด้วยความสมเพช จัดการให้จบงั้นเหรอ ได้เจ้าค่ะพี่วิจิตร ถ้างั้นพี่พาชวีไปหามันเดี๋ยวนี้ น้องอยากจะเห็นหน้าอีผู้หญิงที่พี่บอกว่ามันท้องกับพี่นัก ว่ามันจะทำหน้ายังไงเมื่อรู้ว่าผัวมันคือขุนวิจิตรผู้มีเจ้าของแล้ว โลกสองใบของขุนวิจิตรบัดนี้ถล่มลงทับร่างเขาจนแทบกระดิกไม่ได้ คำลวงที่เขาเพียรสรรหามาใช้ บัดนี้กลายเป็นเชือกที่รัดคอเขาเอง และโศกนาฏกรรมแห่งความหึงหวงกำลังจะเริ่มเปิดฉากขึ้นในไม่ช้า
บรรยากาศบนเรือนปั้นหยาของดวงแขดูเงียบสงบจนน่าประหลาด แต่มันคือความเงียบก่อนพายุใหญ่จะพัดถล่ม ดวงแขหลังจากที่รู้ความจริงจากอีเจิม และนักเลงที่จ้างไปสืบจนเห็นแจ้งว่า แม่ละออเมียน้อยของผัวกำลังตั้งท้องอ่อนๆ นางก็ไม่ได้ตีโพยตีพายอย่างที่ขุนวิจิตรกลัว ในทางกลับกัน ดวงแขกลับยิ้มหวาน ปรนนิบัติผัวดียิ่งกว่าเก่า พี่วิจิตรเจ้าคะ น้องเห็นช่วงนี้พี่ดูเหนื่อยๆกับงานราชการ ปนงานค้าไม้ที่ป่าลึก น้องเลยสั่งบ่าวไพร่ให้ไปเตรียมเรือนแพที่ท้ายน้ำไว้ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราไปพักผ่อนรับลมเย็นๆกันสองคนนะเจ้าคะ ดวงแขเอ่ยพลางรินน้ำลอยดอกมะลิส่งให้ผัว จริงเหรอดวงแข เจ้านี่ช่างแสนดีเหลือเกิน พี่กำลังอยากพักผ่อนพอดีเลยจ้ะ คุณวิจิตรตอบพลางยิ้มย่องในใจว่าเมียหลวงคงยังโง่และเชื่อคำลวงของเขาอยู่ แต่ในใจเขานั้นรุ่มร้อนเหมือนโดนไฟเผา เพราะเมื่อวันก่อนเขาเพิ่งแอบไปหาละออที่ดอนพิกุลมา ละออ มึงฟังพี่นะ ลูกในท้องมึงน่ะ มันจะทำให้เราพินาศกันหมด พี่ว่ามึงไปหาหมอตำแย จัดการเอามันออกซะเถอะ ขุนวิจิตรพูดเสียงเหี้ยมใส่เมียน้อยที่กำลังนั่งแพ้ท้อง พี่วิจิตรพี่พูดแบบนี้ได้ยังไง นี่ลูกของเรานะเจ้าคะ ละออทำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ ละออร้องไห้โฮแทบขาดใจ ถ้ามึงไม่ทำ กูก็จะทิ้งมึงไว้ที่นี่ มึงจะกลายเป็นอีหญิงม่ายท้องไม่มีพ่อ ให้ชาวบ้านเขาถมน้ำลายใส่ มึงเลือกเอา จะเอาเด็กคนเดียว หรือจะเอาอนาคตกับผัวอย่างกู คำขู่ของขุนวิจิตรทำให้ละออใจสลาย นางไม่คิดเลยว่า ชายที่นางรักหมดใจจะเลือดเย็นได้เพียงนี้ ละออได้แต่กอดท้องสะอื้นเงียบๆ โดยไม่รู้เลยว่าภัยร้ายที่ยิ่งกว่าขุนวิจิตรนั่นคือดวงแขกำลังจะมาเยือนถึงหน้าบ้าน บ่ายวันต่อมา ในขณะที่ขุนวิจิตรเริงร่าอยู่บนเรือนปั้นหยา ไอ้เข้มนักเลงขวาของดวงแขก็คุมเกวียนไปถึงกระท่อมของละออ แม่ละออใช่ไหม คุณหลวงวิจิตรท่านสั่งให้ข้ามารับน่ะ ท่านบอกว่าถึงเวลาจะพาไปเปิดตัวกับญาติที่เมืองหลวงแล้ว ไอ้เข้มหลอกล่อตามแผนของดวงแข จริงเหรอจ๊ะ พี่วิจิตรเขายอมรับละออแล้วเหรอจ๊ะ ละออดีใจจนลืมความเศร้า รีบหอบผ้าหอบผ่อนขึ้นเกวียนมาด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยม โดยหารู้ไม่ว่าปลายทางไม่ใช่รังรักอย่างที่คิด เมื่อถึงยามพลบค่ำขุนวิจิตรแต่งตัวโกหรู ลงเรือไปยังเรือนแพท้ายน้ำกับดวงแข ลมเย็นดีจังเลยนะเจ้าคะพี่วิจิตรน้องเตรียมอาหารโปรดพี่ไว้เพียบเลย ดวงแขพูดพลางจ้องเขม็งไปที่ประตูเรือนแพ ขอบใจนะดวงแข เจ้าช่างรู้ใจพี่จริงๆ ขุนวิจิตรหย่อนก้นลงนั่งพลางรินเหล้าเข้าปากอย่างสำราญ แต่เอ น้องลืมบอกไปว่าวันนี้น้องเชิญแขกคนสำคัญมาร่วมวงด้วยคนหนึ่งนะเจ้าคะ ดวงแขพูดจบก็ปรบมือสามครั้ง ประตูเรือนแพค่อยๆเปิดออก ละออเดินเข้าก้าวมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่พอเห็นหน้าขุนวิจิตรที่นั่งอยู่ข้างดวงแข ที่แต่งตัวจัดเต็มประดับเพชรพลอยแพรวๆ ละออถึงกับหยุดกึกเหมือนโดนสาป พี่วิจิตรนี่มันอะไรกันเจ้าคะ ละออถามเสียงสั่นพร่า ละออ มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ขุนวิจิตรผุดลุกขึ้นจนเก้าอี้คว่ำหน้าซีดเป็นกระดาษ อ้าว รู้จักกันด้วยเหรอเจ้าคะพี่วิจิตรก็นี่ไงละออ เมียน้อยแสนสวย ที่พี่เอาเงินน้องไปชุบเลี้ยง จนมันท้องโย้ยังไงล่ะเจ้าคะ ดวงแขลุกขึ้นยืนด้วยมาดนางพญา สายตาเยือกเย็นนั้นทำเอาขุนวิจิตรตัวสั่นเหมือนลูกนก ไม่จริงนะดวงแข พี่ถูกมันหลอก พี่ไม่ได้ตั้งใจ ขุนวิจิตรเปลี่ยนโหมดมาคลานเข้าหาเมียหลวงทันที
พี่วิจิตรพี่พูดแบบนี้ได้ยังไง นี่ลูกของเรานะเจ้าคะ พี่บอกละออว่าพี่ไม่มีใคร พี่บอกละออว่ารักละออคนเดียว หุบปากอีชาวบ้าน มึงมันก็แค่อีตัวที่กูเรียกมาบำเรอกามตอนกูเหงาเท่านั้นแหละ มึงอย่ามาอ้างความรักให้เสียปากเลย ขุนวิจิตรหันไปตวาดละอออย่างรุนแรง เพื่อเอาตัวรอดต่อหน้าเมียหลวง พี่วิจิตรพี่สั่งให้ละออไปทำแท้ง พี่ใจร้ายเกินไปแล้วนะเจ้าคะ ละออทรุดลงกับพื้นเรือนแพ โอ้โห ถึงขั้นสั่งทำแท้งเชียวเหรือเจ้าคะ พี่วิจิตรแหม พี่นี่ช่างเด็ดขาดจริง ๆ ดวงแขหัวเราะเสียงแหลมที่ฟังแล้วชวนขนลุก ดวงแข พี่จัดการมันแน่ พี่จะไล่มันเดี๋ยวนี้แหละ พี่รักเจ้าคนเดียวจริง ๆ นะ ขุนวิจิตรยังคงตลบตะแหลงไม่เลิก มึงฟังนะอีละออ ผัวมึงน่ะ มันคือขุนวิจิตรขี้ข้าเงินของกู ทุกบาททุกสตังค์ที่มึงใช้กิน ทองที่มึงใส่ มันคือเงินกูทั้งนั้น ดวงแขเดินเข้าไปกระชากผมละออ ท่านขุนวิจิตรที่มึงภูมิใจนักหนา มันก็แค่ผู้ชายปลิ้นปลอนที่หลอกลวงผู้หญิงทั้งสองคนเพื่อความสุขของตัวเอง ละออมองขุนวิจิตรด้วยสายตาที่แตกสลาย พี่วิจิตรพี่หลอกละออทุกอย่างเลยใช่ไหม พี่ไม่ได้เป็นพ่อค้าพเนจร พี่มีเมียอยู่แล้ว เออสิ มึงมันโง่เองที่เชื่อกู มึงมันก็แค่เครื่องแก้เหงาของกูเท่านั้นแหละ ขุนวิจิตรตะคอกใส่ละอออย่างไม่ใยดี ความลับที่เคยปกปิดไว้ด้วยคำลวง บัดนี้แตกกระจายไม่เหลือชิ้นดี ทั้งเมียหลวงที่ตาสว่าง และเมียน้อยที่ใจสลาย ต่างจ้องมองชายตรงหน้าด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากรักกลายเป็นเกลียดชังอย่างสุดซึ้ง เอาล่ะ ในเมื่อมากันครบแล้ว เรามาตัดสินกันเถอะเจ้าค่ะ ว่าโลกสองใบของพี่วิจิตรจะเหลือใบไหนให้พี่ซุกหัวนอน ดวงแขเสยะยิ้มพลางหยิบมีดสั้นเล่มงามออกมาวางบนโต๊ะท่ามกลางเสียงน้ำพัดโชก ใต้เรือนแพที่ดูเหมือนจะเป็นกรงขังมรณะของคนทั้งสามในคืนนี้ ขุนวิจิตรบัดนี้ถูกต้อนจนมุม คำโกหกที่เคยพรั่งพรูหายไปสิ้น เหลือเพียงความขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวที่แสดงออกมาอย่างล้นปลี เขาหารู้ไม่ว่า แผนการของดวงแขนั้นเพิ่งจะเริ่มต้น และบทลงโทษของคนปลิ้นปลอนอย่างเขานั้น มันจะรุนแรงยิ่งกว่าความตายเสียอีก
บรรยากาศในเรือนแพที่เคยคิดว่าเป็นรังสำราญ กลับกลายเป็นลานประหารทางอารมณ์ แสงเทียนสลัวสะท้อนให้เห็นหยดน้ำตาของละออที่ร่วงเผาะลงบนพื้นกระดาน นางมองชายตรงหน้าด้วยความรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแตกสลาย พี่วิจิตรพี่หลอกละออ พี่บอกว่าพี่ไม่มีใคร พี่บอกว่าพี่เป็นแค่พ่อค้าพเนจรไร้ญาติขาดมิตร แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครเจ้าคะ ละออสะอื้นพลางกอดท้องตัวเองไว้แน่น ดวงแขเหยียดยิ้มเย็นชา พลางปลายตาไปทางขุนวิจิตรเขาก็คือขุนวิจิตรผัวที่จดทะเบียนสมรสออกหน้าออกตาของฉันยังไงละแม่ละออ เงินที่มันเอาไปประเคนให้แกทุกบาททุกสตางค์มันก็คือเงินจากโรงบ่อนของฉันทั้งนั้น ขุนวิจิตรที่โดนต้อนจนมุมเริ่มเปลี่ยนสีหน้า จากความขี้ขลาดกลายเป็นความกร้าวร้าวสไตล์คนเห็นแก่ตัว เออ รู้แล้วจะทำไมล่ะ ทั้งอีเมียหลวงที่คอยจ้องจับผิด ทั้งอีเมียน้อยที่คอยจะตามไปนั่นไปนี่ พวกมึงมันก็น่ารำคาญพอๆกันนั่นแหละ ขุนวิจิตรแผดเสียงตะโกน พลางถมน้ำลายลงพื้น พี่วิจิตรพี่พูดแบบนี้ได้ยังไง ละออท้องลูกของพี่นะเจ้าคะ ละออหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด ท้องเหรอ มึงโง่เองที่ปล่อยให้ท้อง กูบอกให้มึงไปเอาออกมึงก็ไม่ฟัง มึงรู้ไหมว่ามึงสองคนทำให้ชีวิตกูวุ่นวายขนาดไหน ถ้าไม่มีพวกมึงป่านนี้กูเสวยสุขไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ขุนวิจิตรตวาดกลับอย่างไม่ใยดี ดวงแขฟังแล้วถึงกับอึ้ง พี่วิจิตรพี่มันไม่ใช่คน พี่เห็นพวกเราเป็นแค่อะไร เครื่องบำเรอกับบ่อเงินบ่อทองงั้นเหรอ เออสิ มึงมันก็แค่เมียแก่ที่กูทนอยู่ด้วยเพราะเงิน ส่วนอีละออก็แค่ของใหม่ที่กูไว้คลายเหงา ตอนนี้พังหมดแล้ว พังเพราะพวกมึง ขุนวิจิตรไม่พูดเปล่า เขาปรีเข้าไปที่หีบสมบัติไม้ชิงชัน ที่ดวงแขเตรียมมาพักผ่อน ในเมื่อเรื่องมันแตก กูก็ไม่ขออยู่รับกรรมกับพวกมึงหรอก กูก็ขอกอบโกยสิ่งที่กูควรได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเดียวดีกว่า ขุนวิจิตรพยายามจะแบกหีบสมบัติหนี หยุดนะพี่วิจิตรนั่นมันเงินของน้อง พี่จะเอาไปไม่ได้ ดวงแขปราดเข้าไปขวาง พลางจิกหัวผัวรัก อีแก่ ปล่อยกู ขุนวิจิตรผลักดวงแขจนล้มคว่ำ ละออเห็นท่าไม่ดีรีบเข้าไปกอดขาขุนวิจิตรไว้ พี่วิจิตรอย่าไปเลยนะเจ้าคะ สงสารลูกในท้องบ้าง ลูกมึงมึงก็เลี้ยงเองสิอีโง่ ขุนวิจิตรใช้เท้าถีบเข้าที่ยอดอกละอออย่างแรง จนนางหงายหลังหัวกระแทกขอบโต๊ะ เลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากหว่างขาของหญิงสาวชาวบ้าน ละออ ลูกแม่ ละออร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทั้งกายและใจ ดวงแขเห็นภาพความป่าเถื่อนนั้นก็ฟิวส์ขาด นางคว้ามีดสั้นที่วางบนโต๊ะ พุ่งเข้าใส่ขุนวิจิตรมึงตายเถิดไอ้คนระยำ การตะลุมบอนเกิดขึ้นอย่างชุลมุนบนเรือนแพที่เริ่มโคลงเคลงตามแรงประทะ ขุนวิจิตรพยายามแบกหีบหนักอึ้งเดินหนีออกไปที่ระเบียงเรือนแพท่ามกลางสายฝนที่เริ่มกระหน่ำลงมา พวกมึงเข้ามาสิ ใครเข้ามากูแทงนี่เลี้ยง ขุนวิจิตรควงมีดไปมา พลางก้าวถอยหลัง โดยไม่ทันระวังว่าระเบียงไม้ที่ผุพังเพราะน้ำเซาะนั้นกำลังจะหัก พี่วิจิตรระวัง ละออพยายามตะโกนบอกด้วยเสียงที่แหบพร่า คลื่น เสียงไม้หักดังสนั่น ร่างของขุนวิจิตรพร้อมหีบสมบัติหนักอึ้งร่วงหล่นลงสู่กระแสน้ำวนที่เชี่ยวกรากใต้เรือนแพ ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย กูว่ายน้ำไม่เป็น ขุนวิจิตรพยายามตะเกียกตะกาย แต่ความโลภทำให้เขาไม่ยอมปล่อยหีบสมบัติ หีบไม้หนักอึ้งดึงร่างเขาจมลงสู่ก้นน้ำอย่างรวดเร็ว พี่วิจิตรละออและดวงแขคลานมาที่ริมระเบียง มองเห็นเพียงฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาวูบหนึ่งก่อนจะหายไปท่ามกลางความมืดมิดของสายน้ำ ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้ง มันจบแล้ว มันจบลงที่น้ำมือกิเลสของมันเอง ดวงแขพูดเสียงสั่นพลางโอบกอดละออที่กำลังนอนจมกองเลือด ละออ อดทนไว้นะลูก พี่จะช่วยเจ้าเอง ในคืนที่คำลวงพังทลาย หญิงสองคนที่เคยเป็นศัตรูกลับต้องมาร่วมชะตากรรมเดียวกัน ท่ามกลางโศกนาฏกรรมที่ผู้ชายมักมากสร้างขึ้น ทิ้งไว้เพียงบทเรียนราคาแพงริมสายน้ำที่ไม่มีวันไหลย้อนกลับ
เสียงสายน้ำไหลเอื่อยในเช้าวันใหม่ ดูช่างสงบเงียบ ผิดกับโศกนาฏกรรมนองเลือดที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อคืน ร่างของขุนวิจิตรไม่ได้จมหายไปจนตายตามที่ใครคิด แต่กรรมยังไม่ยอมให้เขาไปสบายง่ายๆ บ่าวไพร่ของดวงแข งมร่างที่สะบักสะบอมของเขาขึ้นมาจากเลนตมริมตลิ่งได้ทันท่วงที ทว่าสิ่งที่หายไปคือหีบสมบัติที่เขาหวงแหนนักหนา มันจมลงสู่ก้นน้ำลึก ทิ้งให้เขากลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวในพริบตา โอ๊ย เจ็บเหลือเกิน ใครก็ได้ช่วยข้าที ขุนวิจิตรครางเครือขณะนอนแหมะอยู่บนดินโคลน สภาพที่เคยเป็นขุนนางหนุ่มรูปงาม บัดนี้ไม่ต่างจากสุนัขขี้เรื้อนที่รอความตาย ตื่นมาก็ร้องหาความช่วยเหลือเลยนะ พี่วิจิตร เสียงเย็นเยียบของดวงแขดังขึ้นเหนือหัว นางยืนถือหนังสือหย่าที่เตรียมไว้ พร้อมข้าราชการท้องถิ่นที่มาเป็นพยาน ดวงแข พี่ผิดไปแล้ว ช่วยพี่ด้วยนะ พี่จะกลับตัวเป็นคนดี ขุนวิจิตรพยายามคลานไปจับชายผ้าถุงของเมียหลวง อย่าเอาคนสกปรกอย่างพี่มาแตะต้องตัวน้องเลยเจ้าค่ะ ต่อไปนี้พี่ไม่ใช่ผัวน้อง และไม่ใช่ขุนนางที่มีเกียรติอีกต่อไป น้องแจ้งความดำเนินคดีที่พี่ปลอมแปลงเอกสารราชการ และยักยอกเงินโรงบ่อนไปจนหมดสิ้น พี่เตรียมตัวไปชดใช้กรรมในคุกได้เลยเจ้าค่ะ ดวงแขพูดพลางหยิบกระดาษหย่าฟาดใส่หน้าเขา ไม่นะ มึงจะทำแบบนี้กับกูไม่ได้นะดวงแข ขุนวิจิตรแผดเสียงลั่น แต่บ่าวไพร่กลับลากตัวเขาไปตามคำสั่งของทางการอย่างไม่ใยดี ในขณะเดียวกันที่ห้องพักเล็กๆอีกด้านหนึ่ง ละออนอนซมอยู่ด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวผิดปกติทางการแพทย์ ชาวบ้านบอกว่านางเสียลูกในท้องไปแล้วจากแรงกระแทกหนัก แม่ละออ กินน้ำเสียหน่อยเถิด ดวนแขเดินเข้ามาหาเมียน้อยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความหึงหวงเป็นความสงสาร คุณหญิง ละออขอโทษนะเจ้าคะ ที่เข้าไปเป็นส่วนเกินในชีวิตคุณหญิง ละออโง่เองที่เชื่อคำลวงของคนชั่ว ละออสะอื้นจนตัวโยน อย่าโทษตัวเองเลยละออ พี่เองก็โง่ที่เลี้ยงงูเห่าไว้ข้างกายมานาน พี่จะให้เงินเจ้าก้อนหนึ่งไปตั้งตัวใหม่ที่บ้านเกิดนะ ดวงแขยื่นถุงเงินเล็กๆให้ ไม่เจ้าค่ะคุณหญิง ละออรับไว้ไม่ได้ ละออจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ละออไม่อยากมีตราบาปติดตัวไปมากกว่านี้แล้วเจ้าค่ะ ละออฝืนลุกขึ้นกราบลาด้วยความเด็กเดี่ยว ถ้าเจ้าตัดสินใจเช่นนั้น พี่ก็ไม่ขวาง ขอให้เจ้าเจอคนที่ดีและรักเจ้าจริงๆเสียทีนะละออ หญิงทั้งสองมองสบตากันเป็นครั้งสุดท้าย บ่วงกรรมที่ผูกพันกันมาด้วยคำลวงของชายคนเดียว บัดนี้ได้คลายออกแล้ว หลายปีต่อมาที่คุกหลวง มีนักโทษชายชราคนหนึ่ง สภาพสกปรกมอมแมม ในตาฝ้าฟาง เอาแต่พึมพำถึงทองคำและเมียสวยๆ เขาคือขุนวิจิตรที่ถูกจองจำจนสติฟั่นเฟือน กูคือขุนวิจิตรนะเว้ย ใครมีเงินให้กูยืมบ้าง กูจะไปหาเมียกู เขาตะโกนเรียกกำแพงคุกไปวันๆ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียน สมบัติที่เคยปล้นเขามา บัดนี้กลายเป็นเพียงอากาศธาตุ ส่วนที่หมู่บ้านดอนพิกุล ละออกลายเป็นแม่ค้าขายขนมไทยที่มีชื่อเสียง นางอยู่ตัวคนเดียวอย่างสง่างาม โดยไม่ยอมเปิดใจให้ชายใดอีก อ้าว ป้าละออ วันนี้ขนมเบื้องหมดหรือยังจ๊ะ เด็กน้อยในหมู่บ้านร้องทัก หมดแล้วจ้าลูกเอ๋ย มานี่มะ ป้าจะเล่านิทานให้ฟัง ละออมักจะหยิบยกเรื่องราวของพ่อพวงมาลัยจอมปลิ่นปล้อน มาเล่าเตือนใจหนุ่มสาวในหมู่บ้านเสมอ จำไว้นะลูกเอ๋ย คำโกหกมันสร้างโลกที่สวยงามได้แค่ประเดี๋ยวเดียว แต่วันที่ความจริงมันแผดเผา มันจะไม่เหลือที่ยืนให้เราแม้แต่ก้าวเดียว เหมือนขุนนางคนนั้นที่ต้องตายทั้งเป็นอยู่ในที่อับเฉา ดวงแขเอง หลังจากหย่าขาด ก็นำเงินทองไปสร้างกุศล และคุมกิจการด้วยความสุจริต นางกลายเป็นเศรษฐีนีใจบุญที่ผู้คนเคารพรัก พี่วิจิตรคงไม่รู้หรอกว่าสันติสุขที่แท้จริง คือการไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงกับคำมุสา ดวงแขรำพึงขณะมองดูสายน้ำที่ไหลไป เรื่องราวของคนทั้งสามกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงบ่วงกรรมที่ไม่มีวันจบสิ้นของคนมักมากและคนลวงโลก คำโกหกอาจจะพาเราไปได้ไกลในตอนเริ่มต้น แต่ความจริงนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินใจว่าเราจะจบลงที่ไหน